สวัสดีแฟนฟุตบอลเลสเตอร์ พบกับ BREAKING NEWS สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายวันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายวันนี้ครับจะมี 2 หัวข้อข่าวเช่นเคยนะครับเริ่มกันที่หัวข้อแรกครับราชิดเกซซอเตรียมย้ายซบเบซิตัสแบบยืมตัวอีกครั้ง ข่าวการย้ายทีมของเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดจากเลสเตอร์เชียร์ไรท์นำเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของปีกซ้ายอย่างราชิดเกซซอโดยผู้เล่นพร้อมที่จะย้ายไปเล่นที่เบซิตัสแบบยืมตัว การจากลาเลสเตอร์ซิตี้ของราชิดเกซซอดูเหมือนจะใกล้เข้ามาแล้ว โดยดาวเตะทีมชาติแอลจีเรีย ย้ายมาร่วมทีมในปี 2018 แทนที่ริยาดมาเรสเพื่อนร่วมชาติของเขาหลังจากที่เขาย้ายทีมเป็นค่าตัวสถิติสโมสร ไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก เกซซอเซ็นสัญญา 4 ปีที่เลสเตอร์ซิตี้เมื่อโคลดปูเอลเซ็นสัญญากับเขาจากโมนาโกแต่ผลงานกลับไม่เป็นที่น่าพอใจที่ King Power Stadium เกซซอใช้เวลาในซีซั่น 2019-2020 เล่นแบบยืมตัวที่ฟิออเรนติน่าและเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็ส่งเขาไปที่เบซิตัสในฤดูกาลที่แล้ว สัญญาของเกซซอเหลือเวลาอีก1ปีและพร้อมย้ายทีมแบบถาวรโดยนักเตะวัย 29 ปีรายนี้ได้ลงเล่นเพียง 19 เกมในพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตามเกซซอสนุกกับซีซั่นที่ดีกับเบซิตัสเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไป 8 ประตูและ 8 แอสซิสต์ให้กับทีมของเซเกนยาซิน เลสเตอร์ซิตี้หวังว่าจะได้เงินจำนวน 12 ล้านปอนด์ที่พวกเขาจ่ายในการซื้อตัวนักเตะรายนี้มาแต่ด้วยสัญญาที่เหลือเพียง1ปีเขาน่าจะพร้อมย้ายสโมสรหากลดค่าตัวลง โมฮัมเหม็ดพ่อของเกสซอถูกสื่อติดตุรกีกล่าวถึงอนาคตของลูกชายของเขาโดยได้พูดกับฟานาติกผ่านสปอร์ตวิดเดสเขากล่าวว่าลูกชายของผมมีความสุขมากในเบซิตัส พวกเขาพร้อมที่จะแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เกสซอจะสานต่ออาชีพของเขาที่เบซิตัส 100% เราคาดว่าการเจรจาย้ายทีมจะเสร็จสิ้นในระยะเวลาอันสั้น หลังจากการแสดงผลงานของลูกชายผมในฤดูกาลนี้กาลาตาสรายก็ยื่นข้อเสนอให้เราด้วย การจากไปของเกสซอหมายความว่าจะมีตำแหน่งตัวรุกริมเส้นว่างลงที่เลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งโดยสกิดอุนแดได้กลับมาที่ไอเอสโรมาเมื่อสิ้นสุดการยืมตัวและเขาได้เซ็นสัญญากับมาร์เซย์เมื่อเร็วๆนี้ ปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้ได้เซ็นสัญญากับแพสซันดากาและบูบาการีซูมาเน่จากเรดบูลซาบวกและลิวตามลำดับแล้วเนื่องจากพวกเขาต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมก่อนซีซั่นใหม่จะเริ่มขึ้น นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของราชิดแกสซอที่กำลังจะ ย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium อีกครั้งในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวที่2กันบ้างครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการทวิตให้กำลังใจของทางด้านแกรี่ลีนิเกอร์ อดีตตำนานทีมชาติอังกฤษและเลสเตอร์ซิตี้ครับ แกรี่ลีนิเกอร์ครับทวิตให้กำลังใจแฮร์รี่เคนก่อนดวลเดนมาร์ก แกรี่ ลินิเกอร์ อดีตดาวเตะกล่าวถึงความยอดเยี่ยมในข้อความถึงแฮร์รี่เคน โดยแคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์กของเลสเตอร์ซิตี้จะขวางทางแฮร์รี่เคนและเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาในรอบรองชนะเลิศศึกยูโร 2020 ในคืนวันพุธนี้ เคนทำผลงานได้ดีในรอบน็อกเอาท์กับทัพชีไลออน โดยทำไป 3 ประตูจาก 2 เกม ช่วยทีมแกเรตเซาเกตผ่านเยอรมนีและยูเครนเข้ารอบรองชนะเลิศอีกครั้งของศึกยูโร สถิติของดาวเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติตอนนี้อยู่ที่ 9 ประตู เทียบเท่ากับอารันเชียเลอร์อดีตนักเตะหมายเลข 9 และหนึ่งในตำนานทีมชาติอังกฤษ ส่วนลินิเกอร์มีสถิติถึง 10 ประตู แคสเปอร์ชไมเคิลของเลสเตอร์ซิตี้ผู้รักษาประตูวัย 34 ปี ตั้งความหวังที่จะเอาชนะอังกฤษให้กับเดนมาร์กในการปะทะกันรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์ในคืนวันพุธนี้ ทวิตเตอร์ทางการของอังกฤษได้ทวิต 3 อันดับแรกให้กับแฟนๆ และทวิตเยอะสุดเช้านี้ โดยมีคำให้กำลังใจโดยเฉพาะสำหรับเคน โดยอ่านว่ากัปตันเป็นผู้นำที่ดี โดยอดีตดาราจิ้งจอกและผู้ประกาศข่าวเกี่ยวกับการรายงานข่าวยูโรของ BBC เขาอย่ากังวลว่าจะเสียสถิติที่น่าภูมิใจ โดยกองหน้าคนปัจจุบันได้รับมอบหมายให้พยายามนำแชมป์กลับบ้าน ผู้จัดการ Match of the Day แย่ตัวเองก่อนที่จะส่งข้อความปรารถนาดีจากหัวใจ และขอให้เคนโชคดี และเอาชนะเพื่อไปเก็บประวัติของเขา โดยลินิเกอร์ตอบโต้ด้วยการตอบกลับที่ยอดเยี่ยม เขาทวีตว่า ผมอาจจะสนุกกับสิ่งนี้ในขณะที่สถิติมันยังคงอยู่สำหรับกองหน้า ยิงแซงมันได้เลยแฮร์รี่เคนไปทุบมันเลยแฮร์รี่เนี่ยนี่คือคำกล่าวของแกรี่ลินิเกอร์ เคนสามารถทุบสถิติได้หากเขายิงผ่านชไมเคิลได้ 2 ลูก และพาทีมไปสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกับทีมชาติอิตาลีหรือสเปนในวันอาทิตย์นี้ นี่ก็คือการกล่าวให้กำลังใจของแกรี่ลินิเกอร์ที่มีให้กับทางด้านแฮร์รี่เคนก่อนที่เจ้าตัวจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบรองชนะเลิศในคืนวันพุธนี้ โดยจะพบกับทีมชาติเดนมาร์กของแคสเปอร์ชไมเคิลที่เป็นนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับวันนี้ครับตัวผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแจ็คกี้ด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปข่าวสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ช่วงบ่ายวันนี้ครับ สวัสดีครับ